เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาดูซิ นั่นข้างหลัง ข้างหลัง
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจบ่ดี ไคแน่แต่มี FC พอได้ลี้ได้ซ่อนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้หล้า ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้ บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหล่าของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ
ให้มันให้
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกคนที่กำลังติดตามรับชมช่องตามฮอยอารยธรรมของปู่สนชัยนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสอัดคลิปมาเว้ามาจามาคุยเรื่องประเด็นร้อนๆ นะครับ วันนี้ปู่สนชัยก็นะครับ ก็ได้แต่ภาวนาให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดี ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ ตอนแลงๆ ประมาณจัก 6 โมงกว่านี่แหละนะ ประมาณจัก 6 โมงครึ่ง ปู่สนชัยก็ได้รับข่าวจากบอสโจโทรศัพท์มา โทรวิดีโอคอลมาหาปู่สนชัย ปู่สนชัยกะนึกว่ามีเรื่องอันใด โทรมาเพิ่นก็ว่าเปิดกล้องให้เบิ่ง แล้วก็เว้ากันไปสักพักหนึ่ง ปู่ก็ได้ถามว่า สิกลับมามื้อใดเนี่ย สิได้กลับมาบ้านเฮามื้อใดสิมาซ้อมมานั่นมื้อใดหรือคิวยาวเลยในช่วงนี้ว่าซั่นว่า เขาก็บอกว่าคิวยาว เนาะคิวยาวพอดีปู่สนชัยกะ มีโอกาสได้ คุยเรื่องเล่าวต่างๆบัดนี้เพิ่นก็ได้บอกว่าเปิดวิดีโอคอลขึ้น ก็เลยบอกว่าเขาบอกว่าปู่เบิ่งอันนี้ว่าซั่นว่า บ่ได้ไปไสเด้อมื้อนี้ว่าซั่นนั่งอยู่นี่ล่ะเมิดมื้อพะนะว่าเอา นั่งอยู่เฮ็ดหยังเพิ่นก็เลย แพนกล้อง ไปหาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งนอนอยู่เตียงคนไข้ อยู่โรงพยาบาล เพิ่นบอกว่า ลูกสาวเฝ้าลูกสาวนี่แหล้วให้น้ำเกลือหมด3ปุกแล้ว เฝ้าลูกสาวอยู่เตียง แม่น้อย ก็อยู่พ่อก็อยู่ เฝ้าอยู่ห้องพิเศษอยู่เตียงอยู่ในห้องพิเศษ ส่งไข่แห้ง เพราะว่าเอาผ้าเย็นนี่ปิดหน้าผาก อุ๋งอิ๋ง ก็ หลายอย่างที่เดินทางไป โดยเฉพาะ ถามไทยกันไป ไปอัดรายการนู่นนี่นั่นบอสโจว่ากะมันก็ธรรมดาเนาะหมองเย็นหมองร้อนอุณหภูมิแต่ละหม่องบ่คือกัน และบัดนี้ทางเวิร์คพอยต์เนี่ยเย็นนะครับบ่แม่นว่าบ่เย็น ตามที่ศิลปินหมอลำศิลปินนักร้องหมอลำได้มีโอกาสไปผู้ลางคนก็ต้องห่มผ้าผู้ลางคนก็ต้องเสื้อคลุมไปมันหนาว เพราะว่าทำไม ห้องสตูดิโอทำไมถึงเย็น เพราะว่าใส่เครื่องเด้ ใส่เครื่องเกี่ยวกับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับเครื่องหลายเครื่องหลายอย่างที่เราจะต้องใส่งานอยู่หั่นเครื่องต้องอยู่ในความเย็น เครื่องมันจะสิใส่ได้ทนนาน นะครับบ่ว่าจะเป็นเครื่องส่งเครื่องอัดเครื่องบันทึกอันนั้นอันนี้อยู่ในห้องสตูเนี่ย นะโดยเฉพาะไฟ ฟโลไฟแสงสีเสียงหมู่เนี่ย แต่ตัวไฟนี่มันร้อนอยู่แล้ว คันมีความเย็นเข้าไปมันก็สิเป็นแบบว่ารักษา เครื่องบ่ให้ร้อนบ่ให้มันเสียเร็ว คนได้บ่เนี่ย คนหลายผู้หลายคนเข้าไป ปรับอุณหภูมิ นะ ผู้อยู่หันประจำก็คงสินั่นผู้มีภูมิต้านทานโรคภัยไข้เจ็บได้ก็คงสิบ่เป็นหยัง แต่ตอนนี้ก็ เห็นน้องอุ๋งอิ๋งนอนอยู่เตียง แบบ บ่เว้าแล้วก็ ก็เลยบอกว่าบอสโจบ่ต้องไปปลุกบ่ต้องให้น้องเว้าให้นอน ถ้านอนพักผ่อนได้นี่เป็นดี เพราะว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอ ภูมิต้านทานเลยน้อย แล้วก็อุ๋งอิ๋งอะต้องนอน นอนให้น้ำเกลืออยู่ ก็ถามแม่หน่อย ให้แม่หน่อยคุยแม่หน่อยเว้าก็เพิ่นก็บอกว่าปลุกที่ 3ปลุกที่ 4ก็คงจะประมาณจักตี 3ตี 4หรือประมาณพุ้นละแล้วแต่หมอจะสั่งให้ออกตอนใด แต่ว่าถามถึงอาการหนักไหมกะปานกลางบ่ถึงกับหนักเพราะเป็นไข้เพลีย เป็นไข้เพลียบ่แม่นเป็นโรคแนวนั้นแนวนี้ที่จะต้องได้เร่งด่วนรักษาเร่งด่วนจังซั่นนี่บ่มีครับ อันนี้คือการพักผ่อนไม่เพียงพอภูมิต้านทานปรับบ่ทันทำให้เกิดอาการไข้นะแล้วก็ถ้ามันช่วงโควิดก็สิว่าไข้โควิดล่ะตอนนี้ก็มันบ่เป็นช่วงนั้นเป็นไข้ธรรมดาโดนแล้วว่าซั่นว่าแม่น้อยว่าบ่ได้เป็นไข้นี่โดนแล้วตอนนี้ก็ถึงอุ๋งอิ๋งก็ต้องมาสู่งานหนัก ถามว่างานหนักแบบนี้บ่ได้แบกบ่ได้หามแต่เราใช้เสียงกล่องเสียงของเราเนี่ยศิลปินมักเป็นนะครับฉะนั้นแล้วศิลปินเขาสิไปกินน้ำแข็งแล้วไปกินน้ำชาไข่มุกชามะนาวชานั่นชานี่นี่บ่ได้เราต้องกินน้ำไม่แช่เย็นรักษากล่องเสียงของเฮาไว้เพราะว่าเฮาใส่พลังเสียงกล่องเสียงเนี่ยมันอาจจะอักเสบแล้วไปกินน้ำเย็นลงไปเนี่ยมันก็สิทำให้ตรงที่มันอักเสบเนี่ยมันบ่ดีนะมาเห็นบอสโจแล้วก็นั่งเฝ้าแล้วก็แม่นั่งเฝ้าแล้วก็พ่อนั่งเฝ้านี่ก็ช่วงระยะนี้ก็เป็นการพักผ่อนก็เลยบอกว่าให้พักผ่อนไปซะก่อนเรื่องงานเป็นจังไดมื้อนี้มีบ่มีแล้วว่าซั่นว่าบอสโจก็โทรศัพท์ให้น้องคนอื่นเข้าไปแทนไปขึ้นแทนบอกแล้วบอกเขาเอิ้นอิหยังล่ะเหรอเขาเอิ้นแบบคล้ายๆกับแบบว่าตะวันแดงหรืออิหยังไปจังซี่นะหม่องลงเหล่าอิหยังประมาณนี้ล่ะเขาเอิ้นอิหยังก่อน
ครับ
ผับเขาเอิ้นผับบาร์พอดีเขาก็ให้คนอื่นไปแทนโจแจ้งแล้วแจ้งผู้จัดการแล้วว่าอุ๋งอิ๋งให้น้ำเกลือแล้วก็วิดีโอคอลให้เห็นภาพอุ๋งอิ๋งเข้าโรงพยาบาลนี่คือสิ่งที่อยากจะแจ้งให้กับ FC ทุกท่านทุกคนได้รับทราบบอสโจก็ว่าสิไลฟ์สดหรือว่าสิ แจ้งข่าว FC ของน้อง ก็เลยช่วงระยะนี้ อันนี้ก็ขอบอกไว้เด้อว่าบ่ต้องมาดราม่า บ่ต้องมาเอาทัวร์ลง บ่ต้องมาหยัง บ่ต้องไปว่าบอสโจรับงานจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ต้องมาว่ามีงานไปจั่งซั้นจั่งซี้ อย่าเอาทัวร์มาลง การให้กำลังใจเป็นสิ่งที่ดี คือทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ที่ปู่สนชัยออกมาไลฟ์หรือมาอัดคลิปเนี่ย ก็หวังว่าอยากจะขอกำลังใจกับ FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้ โจเขาก็สิแถลงข่าว อัดคลิปแถลงข่าว หรือเขาจะไลฟ์สดเองนะครับ อันนี้มันไม่มีใครต้องการอยากจะให้มันเกิด แล้วก็จะมาหาว่าใช้แรงงานน้องหนักนี่ก็อย่าไปว่า เพราะว่าช่วงระยะนี้ทุกคนก็รู้จักว่าน้องนั่นมันไปได้ วัยรุ่นก็บ่เป็นอิหยังหลาย เพราะว่าหยังว่าติ น้องต้องหาเงิน บ้าน รถ หลายๆ อย่าง มีงานก็ต้องเอางาน แต่ว่าความเจ็บเป็นนั่นเฮาบ่อยากได้ แต่มันมา เฮาก็บ่จักสิว่าจั่งใด ฉะนั้นแล้วบอสโจก็ทำดีที่สุดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างพาน้องเดิน แล้วก็ปู่ก็เลยเตือนไปว่าโจก็ระวัง รักษาดูแลสุขภาพร่างกาย เวลาพักผ่อนเวลานั้น พอเอาให้มันพอดามพอดี มันจั่งค่อยจะไปนำกันได้ เพราะว่าลูกกับพ่อเนี่ยมันไปนำกันอยู่แล้ว แล้วก็ต้องดูแลว่าผู้หนึ่งไข้ ผู้หนึ่งก็สิมาไข้ต่อกันไปอีก ก็บ่ได้นะ FC ก็คือกัน อย่าดราม่า บ่ได้ว่าใช้แรงงานลูกสาวโพดโพ ก็บ่ได้ว่า เพราะว่าลูกสาวน่ะ เว้าง่ายๆ เด้อ อุ๋งอิ๋งกำลังได้รับแรงใจจากบรรดาแฟนเพลง ได้รับแรงใจจาก FC ความขยัน กำลังใจ บ่กินข้าวก็อิ่มเด้ครับ ปู่สนชัยเนี่ยเคยเป็นศิลปินมาก่อน สมัยตะกี้ตะก่อนไปเล่นหน้าเวทีเนี่ยได้เงินผู้ละ 10 บาท 20 บาท ผู้ละ 50 บาท อย่างสูงสุดกับผู้ละ 100 ผู้ละหยังนี่คือสูงสุด ก็ดีใจในยุคนั้น แต่ว่าตอนนี้ก็ FC ก็ซอยเป็นกำลังแรงใจให้อุ๋งอิ๋งให้ได้หายไวๆ หรือเม้นเข้ามาให้อุ๋งอิ๋ง ให้บอสโจ ให้มีกำลังใจสู้ ลูกสาวเป็นแล้วพ่อก็บ่ต้องเป็นนะ ปู่ก็อวยพร อวยพรให้อุ๋งอิ๋ง แล้วก็บ่ว่าจะเป็นบอสโจ ปู่เห็นแล้วไปนอนให้น้ำเกลือเนี่ย ปู่ก็ว่าอยู่ สักวันหนึ่งมนุษย์เราเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องนี้ แต่มนุษย์เราหลีกที่จะทำความชั่วขัดใจคนอื่นน่ะหลีกได้ เอฟซีทุกท่านทุกคนก็ส่งกำลังแรงใจไปให้บอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง ให้ได้ออกมามื้อเช้าให้ออกมาแล้วก็พักผ่อนแล้วก็ยามมื้อแลงก็ไปสู้งาน สู้งานต่อไป ปู่ก็เลยบอกว่า ถ้าอุ๋งอิ๋งร้องเพลงคืนหนึ่งนี่ 10 เพลง ก็ให้ลดลงมาเหลือห้าเพลง ให้ลดลงมาเหลือเจ็ดเพลง หกเพลง ประมาณนี้ เพราะว่าเขาก็ยอมรับอยู่แล้วว่า อุ๋งอิ๋งเจ็บไข้ได้ป่วยร้องหลายบ่ได้ เขาก็สิบ่ว่าดอกติ ปู่ก็ว่าจั่งซี้ ก็ขอให้ออมเสียง ออมเสียง ออมพละกำลังของเราเอาไว้ก่อน เมื่อกายพร้อมใจพร้อม เฮาสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ในโอกาสต่อไป อันนี้ปู่ก็ขอฝากไว้ ฝากให้เอฟซีส่งกำลังแรงใจไปให้อุ๋งอิ๋งหลายๆ ไปให้บอสโจหลายๆ อย่าไปดราม่ากัน อย่าไปซ้ำเติมกัน ว่างานหลายจั่งซั้นจั่งซี้ คนเฮาน่ะ เฮ็ดงานก็ต้องได้เงิน มีเงินก็มาจากงาน ถ้าเฮาบ่สู้ยามนี้ เฮาสิไปสู้ยามใด มีงานก็ต้องเอางานเอาเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มานำกัน เงินกับงาน ฝากให้ทุกท่านทุกคนได้ส่งกำลังแรงใจไป ช่วงระยะนี้ ปู่สนชัยก็บ่มีหยัง เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าเรื่องเม้นเรื่องหยังก็มีตั้งแต่ดีหมดนี่ เม้นว่าสวัสดีปู่ ตั้งแต่เช้าแล้ว เบิ่งปู่แต่เช้าแล้ว มีความรู้สึกสบายใจ เห็นบ่าวโทนบอกว่ามี เขามีอิหยังอ่ะ เนาะ เกาะหลังคาบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง จะมีอะไรเกิด อ๋อ อันนี้บ่มีหยังดอก บ่มีหยัง บ่มีหยัง มีแต่เรื่องดีๆ เพิ่นบอกว่าเคล็ดลับอิหยังก็แล้วแต่ ปากเฮาว่าดีๆ หมด ชั่วก็อยู่กับปาก ดีก็อยู่กับปาก เนาะ เฮาก็พูดสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี มันก็จะกลับกันทันทีนะครับ ฝากกันเอาไว้ กับคลิปนี้บ่มีหยังมากมาย เพียงแต่มาแจ้งข่าวว่าน้องอุ๋งอิ๋งบ่สำบาย นอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือสามปุกสี่ปุกแล้ว ก็เป็นการพักผ่อนให้น้องพักผ่อนไปในคืนนี้นะครับ เพราะว่าให้มาตั้งแต่เช้าแล้ว บอสโจก็นั่งเฝ้า แม่หน่อยแล้วก็พ่อก็นั่งเฝ้า มะเหมี่ยวมันก็เฝ้า พาบอสมาเฝ้าว่าซั่นว่า เบิ่งคลิปล่าสุด พาบอสมาเฝ้าลูกสาวว่าซั่นว่า อันนี้ปู่ก็ว่า เอาเฝ้าอิหยังน้อ พอดีโจก็โทรมาพอดี ให้มาเบิ่ง <coughs> วิดีโอคอลเบิ่งลูกสาว เฝ้าลูกสาวอยู่นี่ว่าซั่นว่า ก็เลยว่า เอาเป็นหยังเนาะ บ่สำบายว่าซั่นว่า ไข้ อ้าว ก็บ่เป็นหยังดอก ไข้มันบ่คือโรคร้ายเนาะ ก็ขอภาวนา เอฟซีทุกคนก็ภาวนาให้ได้กำลังใจ ให้ส่วงให้เซา ปู่ก็บ่มีหยัง ก็มีตั้งแต่อวยพร มีตั้งแต่สวดภาวนาให้ ส่วงเซา ให้มีกำลังใจจาก FC ที่ดี ให้หายวันหายคืนเนาะ ช่วงนี้ก็มาส่งข่าวส่ำนี้เอาไว้ ข่าวคืบหน้าแบบใดเดี๋ยวบอสโจเพิ่นสิไลฟ์ เพิ่นสิอัดคลิปมาเว้ามาจากับ FC เอง ส่วนปู่สนชัยได้รับข่าวแบบนี้ก็เลยส่งข่าวให้ช่องตามฮอยอารยธรรมของปู่สนชัย ให้ช่องของเฮา ให้ FC ของเฮาได้ส่งกำลังแรงใจไปก่อนเนาะ ติดตามตอนต่อไปกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ช่วงนี้ปู่สนชัยก็ถือโอกาสราตรีสวัสดิ์กับทุกคนซะก่อน สวัสดีครับ